พญาหงส์ทองประกอบด้วยผงพุทธคุณ ว่านร้อยแปด เกสรร้อยแปด แร่ศักดิ์สิทธิ์ร้อยแปด ดินเจ็ดแห่ง ประดับด้วยอัญมณี ด้านโชคลาภและโภคทรัพย์ตะกรุดเงินสองดอก ส่งเสริมเรื่องเมตตามหานิยม ซื้อง่ายขายคล่อง เสริมบุญบารมี เปรียบเหมือนมีบารมีของพระพุทธเจ้าคอยคุ้มครองตลอดเวลา
สามารถเช่าบูชาพญาหงส์ทองหงส์มหาราบได้ในราคา สามร้อยยี่สิบเก้า ดอลลาร์
บริการจัดส่งฟรี สี่สิบแปด รัฐทั่วสหรัฐอเมริกา เพียงท่านโทรมาที่เบอร์ หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เจ็ด เก้า ท่านสามารถสั่งจ่ายได้ทาง วีซ่า มาสเตอร์การ์ด หรือ Money Order สั่งจ่ายไทยลาวโฮมช้อปปิ้งคอร์ปอเรชั่น แล้วส่งมาที่ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ Gardena Avenue Glendale California เก้าหนึ่งสองศูนย์สี่